ราคาอยู่เลยเท่าไหร่เท่าไหร่มึงมัวจะถามเท่าไหร่มึงไม่ต้องแดกแหละกูนะ พอ สุดยอดเลยกูละเชื่อมึงเลยเขาขายไวขนาดนี้ยังมานั่งถามราคา
4 กิโล
กู
6ค่ะ
ส่งถึงกรุงเทพแล้วมึงเพิ่งมาถามราคาว่าเท่าไหร่4 โล 6
1387ค่ะ
4 โล 6 1387 4 โล 6 1387แคปแล้วไปบ้านเขียวเลยไม่ต้องตัดสินใจเลยเดี๋ยวเร็ว
6 กิโล 3ค่ะ
6 โล 3
1863ค่ะ
6 โล 3 1863 6 โล 3 1863แคปหน้าจอแล้วอย่าลืมไปหลังคาเขียวนะมึงไปหลังคาเขียวด้วยแล้วก็ไปจ่ายตังค์ มึงอย่าคิดเยอะคู่จิ้นหาแล้วก็ถนตีปากให้ หัวเขายืนอยู่โน่นโน่นมึงจะมาหาเรื่องให้กูสันดาน
6 กิโล 2 ค่ะ
มึงก็พูดไม่คิด 6 โล 2 6 โล 2
1835ค่ะ
1835 6 โล 2 1835 6 โล 2 1835แคปเลยไปบ้านเขียวเร็วๆรีบๆอย่าลืมไปจ่ายตังค์มึงแคปก่อนมึงจะทำอะไรมึงจะยังไม่ซื้อไม่รู้มึงแคปไว้ก่อนเลย
ค่ะ
1975 6 โล 7 1975แคปเลยแคปเลย
มีคนบอกว่าพนักงานขายวีนมาก
น่าขายวีนมากวะ
มันว่าอาจารย์เป็นพนักงานขาย
เขาไม่ได้จ้างกูนะกูเต็มใจมาเอง
5 กิโล